วันเลย
เป็นภาพจำเมื่อ5 ปี พระองค์เริ่มสามี
โอเค ปีกวางน้องจะไป แต่จวนปีดิมก่อน ดูก่อนว่าแกจะไปก่อน
หญิงคนนั้นตายต่อหน้าฝ่า
พี่จองคาเลน
ไม่เคยฉลองเทศกาลกิน
นั่นไง มาละ พี่ดิมฉัน
จากอีก
มาเนอร์เจ้า
แล้วก็น้ำดอกไม้ พวกนี้ได้รับการดูแลจากฝ่า
ดูแลสุขภาพด้วย อย่าประมาทเป็นห่วงเนอ คุณน้าจะไป คุณน้าจะไปเที่ยวไหนน้อ
มาฉลองการแต่งงานวันนี้
พี่ดี
พักใจ
คุณน้าจะไปเที่ยว น้าจะไป
จากนี้
น้าจะไปคาเฟ่ จ้า น้องบีท
ลองชิมสิคะ
อุ้ยโยกแข้งโยกขาวะเดี๋ยวก่อน KruBam ปิดเทอมแล้วเหรอคะ ใช่ค่ะ ปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่กรุงเทพเรียบร้อย <laughs> บีทตามมาเด้อ ข้างใน สัปดาห์
ใครพูดถึงนาง
โห
พระองค์ลบภาพจำของนางไปจนหมด ราวกับว่าเหมือนไม่เคยมีผู้หญิงคนนี้ แต่นางอยู่ที่นี่ นางอยู่ที่นี่ตลอดเวลา แม้จะใช้เวลาถึง5 ปี
วันนี้พี่เท่กับพี่ตะมาให้ของขวัญยังครับ ยังเลยน้องบีท สองคนนั้นยังไม่มาเลย
บอกหม่อมฉันว่าพระองค์ไม่สนใจหม่อมฉัน
อะไรตะยังไม่เคยให้เลย พี่
แต่วันนี้
แกมากวนเฉยๆ
หม่อมฉันไม่สนว่าพระองค์จะชอบหรือไม่
ยินดีกับคุณครูสุพิดาที่ได้ปิดเทอมอย่างเป็นทางการครับ เย้ สวัสดีค่ะพี่เอ็ม น้องอยู่กรุงเทพแล้ว ขอบคุณค่ะคุณพรชัย <laughs> ขอบคุณค่ะคุณพรชัย เอากลับบ้านแล้วบอก ใช่ค่ะ น้องมากรุงเทพก่อนแล้วก็ค่อยกลับน่าน
ชีวิตของหม่อมฉัน
มาเที่ยวเที่ยวก่อน
เคียงข้างไปตลอดชีวิต
มาเร็วมาก
ของ
ขอบคุณค่ะคุณพรชัย ปากันตินาเนอร์โอเคเจ้า ปากันตินาเนอร์เจ้า พี่จะไปส่งพี่ต้น อ๋อ ไปส่งพี่ต้นแล้วก็ไปเที่ยวน่านต่อเลยใช่ไหมคะ โอเค วันที่20ใช่ไหมพี่ อืม โอเค ปีอ้อย สวัสดีเจ้า 09เข้ามาแล้วฝากเคาะจอเคาะใจให้KruBamด้วยนะครับ <laughs> คุณหานมาละจ้า คุณหานมาละสิ พ่อ พ่อพิมพ์มาสิ ทำไมสวย จังคะขอบคุณค่ะ คุณตุ๊กสุรินทร์ คุณตุ๊กสุรินทร์ คุณครูโสภิดาช่วย ขอบคุณค่ะ คุณสำหรับใจส้มนะคะ ช่วยเราดิ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า ถัดไปนั่งเขียนแผนงบประมาณ อ๋อ จ้า โอเค
เสด็จพี่บอกว่าเสด็จพ่อจะต้องฟื้นขึ้นมา
โอเค สวัสดีค่ะ เฟรม
ดูแลพระวรกายด้วยจะร้องไห้ในบางบัวเสด็จพ่อฟื้นขึ้นมาพระองค์จะเสียใจ
เขาไม่มีทางเสียใจ ในสายตาเขาไม่เคยมีข้า ไม่เคยมีเจ้า ในใจเขามีแต่ผู้หญิงคนนั้น
ผู้หญิงคนนั้น เสด็จแม่ของพี่ชาย
ทำไมโทรศัพท์ร้อนๆ ถอดเคสดีกว่า
ว่าเจ้าเป็นน้องชายไหม
โทรศัพท์ร้อนอะ จะกลับบ้านพร้อมพี่สาวไหม ไม่ค่ะ ไม่ได้กลับพร้อมพี่สาวค่ะคุณพ่อ แต่ว่ากลับพร้อมกันนั่นแหละ วันที่15ไง16ขอบคุณค่ะ คุณคิกสำหรับไอศครีมนะคะ
ตอนนั้นเขา
คุณคริคุณคิก SDR คิก SDR
ข้าที่ทำให้แม่เขาตาย
เคสร้อนมากเลยทุกคน
เขาจึงไม่ยอมรับข้าเป็นเสด็จแม่และไม่ยอมรับเจ้าเป็นน้องชาย
พ่อกินข้าวยัง
ข้ารู้ไม่เป็นไร
พิมพ์มาเลย
พ่อของเจ้า
แล้วก็เคาะหัวใจให้หนูด้วย
แก้แค้นได้เสด็จพ่อของเจ้ารู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เขากลับไม่ยอมแต่งตั้งราชทายาท
ตอนนี้อยู่กับพี่สาวนะคะ
ข้ารู้ว่าในใจเขา
สวัสดีครับครู สวัสดีค่ะ คุณคิมิโนโตะ
พูดอีกเลยอย่าพูดถึงพวกเขาเช่นนั้น
แม้แต่เจ้าก็เข้าข้างพวกเขาเลย หลังเสด็จพ่อของเจ้าสวรรคต
พ่อจริงๆไหมครับ ใช่ค่ะ
ของน้าเขาจะฆ่าเจ้า
เป็นพ่อจริงๆค่ะ
ฆ่าพวกเราทุกคน ฉัน
<laughs> พ่อจริงๆค่ะ กินเรียบร้อยผัดฉาปลาบึก ว้าว ผัดฉาปลาบึก
เจ้าต้องขึ้นครองต้องสูงเกิด
อยากกิน
มีเพียงวิธีนี้ที่พวกเราจะมีชีวิตอยู่
กลับไปบ้านตอนได้กินแกงผักกูด สวัสดีค่ะ พี่มี่ เออ
ตั้งแต่วันนี้
สวัสดีครับพ่อตา
ช่วยฝ่าบาทให้ได้พาผู้ใดออกไปจากที่นี่ กินดื่มขับถ่าย ให้จัดการซะที่นี่ ประมุขหลิวแห่งสำนัก